ไม่มองถนนเลยอ่ะฮะ แล้วก็ตกทางหรอก
ความสามารถพิเศษไม่จำเป็นต้องบอก
ขับรถยังไงไม่มองถนนเลยอ่ะ ตกทุ่งนานะ เดี๋ยวตกทุ่งนานะ เอา <laughs> เดี๋ยวลงทุ่งนานะโหจิ้มนั่นจิ้มนั่นนี่จิ้มนั่นจิ้มนี่อีกนะคนขับรถเนี่ย
เปิดเพลงครับเปิดเพลง
โอ้มีเพลงฟังด้วยโอ้ มีเพลงฟังด้วยค่ะ รถหนูเจ๋งไงคะ ไอ้เจอทางขี้ตมแล้วนะคะจากคอนกรีตลงขี้ตมละ โอ้เศรษฐีมาเจอทางขี้ตมแล้ว เศรษฐีมาเจอทางลูกรังแล้ว เมื่อกี้เจอคอนกรีตดีๆนะเศรษฐีนะ ไงเศรษฐี
ทานจะหมด
เศรษฐีคนสวยถ่านจะหมดแล้วรีบกลับบ้าน